โย สวัสดีค่ะทุกคน Merry Christmas นะคะ วันนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสพอดีเลย topic ที่เราจะมาพูดวันนี้ก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับวันคริสต์มาสนิดหนึ่ง แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าวันคริสต์มาสเนี่ยมีผลกับความรู้สึกของทุกๆคน ไม่ว่าทุกคนจะแบบรู้สึกตื่นเต้น มีความสุข หรือว่าเป็นช่วงที่กำลังจะหมดปีเนาะ แต่ช่วงเวลาเหล่านี้เนี่ยจริงๆก็มีคนที่เขามีความวิตกกังวล แล้วก็มีความทุกข์ใจในช่วงนี้ด้วยนะคะ คือแล้วจะเป็นแค่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่อะไรแบบนี้ด้วยค่ะจริงๆก็มีอยู่หลายอาการด้วยกันนะคะ แต่เริ่มด้วยอันดับแรกเลยก็คือกลุ่มอาการเก้าอี้ว่างในช่วงเทศกาลคริสต์มาสค่ะ คือชื่อมันก็แปลกใช่ไหม แต่ว่าคือความหมายของมันเนี่ยคือเก้าอี้ว่างจริงๆค่ะ ก็คือหมายถึงแบบช่วงเวลาที่แบบเรามีความสุขเนี่ย เหมือนเรามีความคาดหวังว่าอยากจะให้มีคนนั้นคนนี้มาร่วมงานด้วย อยากจะให้คนนั้นคนนี้อยู่กับเราในช่วงเวลาที่มันมีความสุข แต่เวลาที่คนเหล่านั้นไม่ได้อยู่เนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนเคว้งคว้างไปหรือว่ารู้สึกเหงาไป มันก็เลยเป็นอาการของความเศร้า อันต่อไปช่วงหลังๆมานี้อาจจะมีคนได้ยินบ่อยขึ้นนะคะ ก็คือ Christmas Blue ค่ะ คือ blue ก็คือสีฟ้าเลยเนี่ย จริงๆในภาษาอังกฤษเนี่ยจะแปลว่าเหมือนความเศร้า Christmas Blue ก็เลยเป็นอาการที่แบบเศร้าในช่วงคริสต์มาสค่ะ คือส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงก่อนเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็จะหายไปหลังจากที่จบเทศกาลคริสต์มาสแล้วด้วย แปลกดีใช่ไหมคะ แต่มันก็มีสาเหตุอยู่นะ เพราะว่าเหมือนช่วงคริสต์มาสเนี่ยเราอาจจะต้องใช้เงินเยอะ ไม่ว่าจะซื้อของหรือว่าแบบเวลามันมีจำกัด เราจะต้องรีบทำนู่นทำนี่ หรือว่าบางทีก็ยังมีงานค้างอยู่ เราก็รู้สึกแบบคาใจอะไรอย่างนี้ มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกแบบว่าจัดการเวลาได้ไม่ดี หรือไม่ก็รู้สึกดาวไปค่ะ บางครั้งเนี่ยก็คือเหมือนแบบพอมันจะหมดปีแล้วเราก็รู้สึกเหมือนเอ้ยทั้งปีมาเนี่ยเราได้ทำอะไรมาบ้างหรือยัง แล้วก็ช่วงสิ้นปีอย่างนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะผู้คนก็จะมารวมตัวกันอย่างแบบทั้งครอบครัวหรือว่าเพื่อน บางครั้งการที่อยู่คนเดียวเนี่ยก็ทำให้เกิดความรู้สึกเหงาขึ้นมา ส่วนการแก้ปัญหาเนี่ยก็แน่นอนนะคะ ต้องเริ่มด้วยการที่รู้ตัวของเราเองก่อน อย่างแรกก็ต้องรู้ว่าเรากำลังรู้สึกอะไร แล้วก็ยอมรับความรู้สึกนั้นตามความเป็นจริง ส่วนเรื่องการจัดการต่างๆเนี่ยก็ให้เราค่อยๆคิด ค่อยๆอยู่กับตัวเองค่ะ การอยู่คนเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ เราอาจจะหาอะไรทำได้ หรือว่าบางครั้งเนี่ยก็ออกไปแบบพบเจอเพื่อนๆ หรือว่าออกไปพบคนอื่นๆใหม่ๆที่เราไม่รู้จักเลยก็ได้ หรือถ้ากำลังเครียดว่าจะทำงานไม่ทันอะไรอย่างนี้เนี่ย ก็ค่อยค่อยจัดเวลาแบบผ่อนปรนรับเอาตามส่วนที่เราทำไหว ก็เหมือนกับในสถานการณ์ปกติเวลาที่เราจัดการงานค่ะ เราไม่ต้องเอาทุกอย่างมาแบบรวมไว้ในช่วงเวลาเดียวกันตลอดเลยก็ได้ เราอาจจะแบบแบ่งให้มันเป็นส่วนๆ อะไรที่ทำได้หลังจากนี้ก็หลังจากที่เราจัดเทศกาลคริสต์มาสแล้วเนี่ยมีความสุขกับเทศกาลนี้ไปจนจบเราก็มาสะสางงานที่ค้างคาไว้ หรือบางคนเนี่ยในทางกลับกันเลยก็คือปกติเนี่ยจะต้องทำงานตลอดจนไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลย แต่กลายเป็นว่าพอหยุดคริสต์มาสปุ๊บไม่มีงานอะไรต้องทำกลายเป็นเหมือนความคิดต่างๆที่เราเคยเก็บเอาไว้เนี่ยมันผุดกลับขึ้นมาหมด มันก็ตีกันไปหมด แล้วเราก็แบบเริ่มเครียดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องจัดการกับความรู้สึกทีละอย่างก่อน เหมือนสิ่งนั้นที่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้ว เราก็ไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ แต่เราก็เก็บมันมาเป็นบทเรียนได้ ที่จะแก้ไขในสิ่งต่อไป ไม่ต้องไปจับจดกับมันแล้ว เหมือนกับช่วงเวลาที่เราทำงานเราก็ไม่ได้สนใจมันแล้ว ตอนนี้ก็ใช้เวลาที่เรามีไปมีความสุขกับเทศกาลตอนนี้ดีกว่า ส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นเรื่องของทาง physical เลยก็คือทางร่างกายเลยค่ะ คือเราไปเจอมาว่าเขามีงานวิจัยว่าช่วงสี่ทุ่มของ Christmas Eve เนี่ย ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนคริสต์มาสนะคะ จะเป็นช่วงที่แบบมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจวายมากที่สุด แปลกใช่ไหมคะ แต่เพราะเหมือนเหมือนแบบทุกคนอะกำลังตื่นเต้น แล้วก็แบบมีความสุขมาก ทุกคนกำลังแบบว่า enjoy เหมือนแบบมัน hype ขึ้นมา ก็เลยมีโอกาสเสี่ยงต่อการหัวใจวายได้มากขึ้นกว่าปกติค่ะ แล้วเวลาเกิดอาการหัวใจวายขึ้นมาเนี่ย อันดับแรกที่จะต้องทำเลยค่ะ ก็คือทำ ซี พี อาร์ ค่ะ แล้วก็อย่าลืมต้องโทรหาเบอร์ หนึ่งหกหกเก้า เบอร์ฉุกเฉินทางการแพทย์ด้วยนะคะ ยิ่งเราตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันฉุกเฉินแบบนี้เนี่ยเร็วเท่าไหร่อ่ะ ก็ยิ่งมีโอกาสรอดมากขึ้นเท่านั้นค่ะ ที่มาพูดวันนี้เนี่ยก็ไม่อยากให้ทุกคนวิตกกังวลกันไปนะคะ เพราะว่าโอกาสที่จะหัวใจวายเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น วันนี้ก็แค่อยากมาแบ่งปันความรู้กันเฉยๆนะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับวันคริสต์มาสมากๆนะคะ แล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์วันคริสต์มาสค่ะ เจอกันใหม่ปีหน้านะคะทุกคน แล้วก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคนด้วยนะคะ